ผมมาลองไล่ดูตัวละครทั้งหมดในเกม One Piece Bounty Rush แล้วเนี่ยผมมาคิดดูนะผมว่าบางตัวเนี่ย มันอยู่ในเกมด้วยเหรอวะเนี่ยในคลิปนี้นะผมเลยจะทำนะ5ตัวละครนะผมที่ถูกลืมนั่นเองนะในความคิดของผมนะผมอันดับที่ 5 นะผมไอหมอนี่เลย <laughs> ใครวะเนี่ย ฟานเดอร์เด็กเฮนนะผมทันนะฮะแล้วก็สุ่มได้มาแล้วก็แลกเสพจนเวล100เลยนะผม เอกลักษณ์เด่นของไอ้เจ้าหมอนี่เลยนะฮะก็คือ skill ของเขานั่นเองนะผมนี่ฮะโอ้โห ไม่ไงสอง skill เห็นแล้วอึ้งฉันไม่มีวันเล็งเป้าพลาดหรอก น่าจะใช่นะ เป็นไงชื่อ skill ก็กวนแล้วนะผมล็อกเป้าฮะล็อกเป้าศัตรูนะผมแล้วก็ปาขวานนะขวานจะติดตามศัตรูไปนั่นเองนะผมแหมถือว่าเป็น skill ที่ว้าวอยู่นะตอนมันมาใหม่ๆนะผมว่าผู้เล่นใหม่บางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะว่ามีหมอนี่ด้วยนะผมนี่ก็เป็นการปาลูกธนูไปนะผมล็อกเป้า <laughs> โอ้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวไปดู passive ดีกว่านะนี่ฮะที่น่าสนใจนะผม ล็อกเป้าแล้วขยายขึ้น 200% นะผมคลิกไอคอนศัตรูที่หน้าจอนะเป้าจะรัศมีจะขยายขึ้น 200% เลยนะผมทำให้ปาขวานได้ง่าย ไหนมันลองดูสิโอเคผมเล่นในคอมนะผมต้องกด alternate เพื่อล็อกเป้าล็อกเป้าแชงไม่ได้ดิล็อกไม่ได้เอาไปโรเจอร์นั่น โรเจอร์ล็อกเป้าแล้วก็ปาไป ขวานโดนแน่นอนโอ้แต่มันดึงธงก่อน โอ้โหแม่วุดเป็นหนึ่งดอกนะครับผม อะไรวะเนี่ย เอาละคราวนี้จ่อๆน่าจะโดนนะล็อกเป้าเรียบร้อยแล้วนะผม ไม่มีวันพลาดเป้าแน่นอนเฮ้ย โดนเป็นไงคราวนี้เล็งอีกทีนึงเฮ้ย คลิกล็อกเป้า ไปเลยลูกดู ไม่โดนอะ <laughs> ทำไมไม่โดน โอเคอันดับ 5 ช่างมันนะมาอันดับ 4 ดีกว่านะผมชาร์ลอตบูเล่โอ้โหไอตัวนี้นะบอกเลยว่าผมสุ่มได้นะผมเพราะว่าผมสุ่มเอาแคคเกอร์นั่นเองนะมาเพราะว่าแคคเกอร์นะผมแล้วผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะลืมความสามารถสุดโดดเด่นของเขาคนนี้ไปแล้วนะผมเธอผู้นี้ผมมีโล่กระจกนะเป็น skill counter แล้วผมส่งศัตรูกลับบ้านนะ skill หนึ่งก็จะว้าไปที่ตรงที่กระจกที่เธอวางนั่นเองนะผม เอาล่ะสถานการณ์แบบนี้ขอแค่ส่งคนกลับบ้านสักหนึ่งคนนะถือว่าสำเร็จแล้วผมเล่นตัวละครนี้นะฮะเป็นตัว legend นะฮะแต่เป็นสายโล่อีกต่างหากนะครับผม ได้ธงละธงนี้เป็นของเราบอกเลยขอวางกระจกไว้ก่อนนี่ โอ้มีเหยื่อมาหรือเปล่าแบบนี้แต่ว่าเพื่อนเราไม่ได้ธงเลยเอาละลูฟี่เคาน์เตอร์ โอ้โหดอดได้ด้วย โอ้สวยสวยจริงๆโถ่เอ้ย พลาดอ่ะกดเคาน์เตอร์เร็วไปหน่อย เวทเอ้ย โอเค วางกระจก ที่ฐานก่อนนะแบบนี้เผื่อมีคนโดดมา เผื่อมีคนมาหลอยธงบ้านนะ อุ้ยฝั่งศัตรูนะผมตายกันนาวๆอะแชงเราแบก แมตช์นี้ได้โชว์แน่นอนขอแค่เคาน์เตอร์หนึ่งทีโอเควางกระจก วางได้แค่หนึ่งอันนะผม เป็นไง โอเคนี่วางเปลี่ยนที่วางมาตรงกลางแทน โอ้แชงโอ้ได้โชว์ไปได้จะได้โชว์ไปได้ <laughs> แชงเก็บเรียบเลย เอาละ โอ้โหน้องงู auto click อีก เป็นกรรม มีเหยื่อมาแล้วเหยื่ออุ้ยเหยื่อ โดดลงมาโดดลงมาเคาน์เตอร์เรียบร้อย <laughs> ลาก่อนนะผมนี่ก็ skill หนึ่ง warp กลับมานะ วางกระจกชึบ เอาละ โอ้โห มาเลยแชงมาเลยขอหนีก่อนแล้วกัน อุ้ยโอ้โห จังหวะชุลมุนแบบนี้ เฮ้ยนี่ warp หนีไปก่อน skill counter ยังมีอยู่นะแชงไม่มาหาได้เหรอแชง โอ้แชงไม่หาไคโดนะผม เอาล่ะมาช่วยพี่แคคเกอร์ก็ได้นะแหมมาพร้อมกันพอดีนะผมตัวละครสองตัวนี้ตู้รายเดือน อุ๊ยอุ๊ยแคคเกอร์โดนโรเจอร์เคาน์เตอร์ไปเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ โอเค เอาละ ดึงธงนะผมเพื่อนดึงธงเถอะได้โปรดหุย เชิญมุมแบบนี้โอ้โห มันไม่รอดนะตัว <laughs> มันเดินไปไหนไม่ได้ การธงก็ไม่ไหวผมมี skill counter แค่ skill เดียวแหละ ที่จะพอช่วยได้อยู่บ้างนะผม หุยเคาน์เตอร์ว้ายหายไปแล้วนะผมแช็คกลับบ้านไม่นู่นนะ <laughs> โอเค โอ้โหสามตัวบุกโทรมาแบบนี้นะผมเคาน์เตอร์ เรียบร้อยฮะดูดไปหนึ่งตัวนะผมโรเจอร์วิ่งนะผม warp กลับบ้านแบบงงๆนะ โอเคถือว่าสำเร็จแล้วนะผมอันดับ4ของพวกเรานะ เฮ้ยถือว่าโอเค
สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทเท่านั้นโดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ 1,000 เพชรจนถึง 5,000 เพชรแถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วยถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย อันดับที่ 3 นะผมน้องโอทามาทุกคนจำน้องได้หรือเปล่านะผมน้องเข้าเกมมานะ ผมเคยเปิดน้องด้วยนะผมแล้วก็ได้มาด้วยนะซื้อตั๋วเปิดน้องมาเลยนะผม บอกเลยว่าโมเดลของน้องเนี่ยทำดีมากๆนะผมแล้วก็ด้วยความที่เป็นตัวสเต็ปก็ต้องถูกลืมเป็นธรรมดานะผมแต่ผมว่า skill เนี่ยค่อนข้างจะใส่ใจอยู่นะ ก็เลยมาพูดถึงสักหน่อยนะผมว่าหลายๆคนน่าจะลืมน้องไปแล้วนะผม แหมน่ารักขนาดนี้นะผมแหม โอเคน้องจะเป็นยังไงเดี๋ยวลอง <laughs> เอาไปลุยแรงสักหน่อยดีกว่า เอาละ เปิดมาได้วิ่งไปก่อนเลยนะเฮ้ย โอ้โหโรเจอร์จะวิ่งแข่งเหรอเฮ้ยแข่งรถแหมแหม ใครถึงก่อนโอเคผมถึงก่อน ถือว่าเร็วกว่าโรเจอร์นะตอนนี้ <laughs> แต่ว่าโรเจอร์ได้ธงไปนะ โอ้จังหวะนี้โอ้โหน้องโอทามะขี่แบบน่ารักมากเลยฮะ โอเค โรเจอร์โอเค เลือดหมดไม่ใช่ปัญหานะผม น้องมีคิมิดังโงะ ฮิวมาได้ฮะ จังหวะนี้ ไม่มีวันตายบอกเลย ไปช่วยเพื่อนดีกว่าฮะ โอ้โหแชงแบก แบบนี้มาแล้วมีรัศมีวงกลมบัฟให้เพื่อน โอ้โหโอ้พุ่งชนโอเค ควบคุมยากนิดนึงในคอม เอาล่ะจะดึงธงเหรอกัดตูดกัดตูดคนชักสวย เก่งมาก มาดิมาดิมาเลยจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ อะไรอะไรเฉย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  สบายมาก โอเคสถานการณ์เราคุมอยู่หมัดเลยฮะเพื่อนแบก เอาล่ะกัดกัดนี่ตีธรรมดาใส่ นี่แล้วอุตะอุตะโหติดมึน โอ้ย <laughs> โอเคคีบิดังเงาะ มาฮะ แล้วก็พุ่งไปต่อเลยนะครับผม บัฟความเร็วบัฟความเร็วแมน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 พุ่งชนเอ้ย เหลือธงเดียวละโอ้โหอุ้ยน้องมีการตายเลยเหรอ <laughs> โอ้ลืมไปฮะ เอาละอันดับต่อไปนะผมอันดับที่2นะแหมไอหมอนี่นะผมบอกเลยว่า ผมไม่เคยจะได้เห็นมันเลยนะฮะ ก็เข้าใจแหละว่ามันก็เป็นตัวสเต็ปนะผมแล้วก็แต่ว่าบอทเนี่ยไม่เคยเอามันมาเล่นเลยนะสำหรับเจ้าคุโรซึมิคันจูโร่นะผมไส้ศึกแห่งตระกูลคุโรซึมิ เอาละมาดู skill หนึ่งของเขากันดีกว่านะผมลาแล้วนะพวกนายนะผม ก็เป็น skill ที่ อิงตามอนิเมะก็ เป็นพึ่งทรยศมันหมาดเลยนะผมแม่แล้วก็มีหมึกดำนะผมภาพอุคิโยฝนยามเย็นนะผมทำให้ศัตรูเนี่ยสลบได้นะผมว้าว สุดยอดเลยนะเนี่ยแน่นอนว่าน่าจะ แหวก meta ถล่ม meta แน่นอนนะ skill นี้ trade ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะผม เอาล่ะเริ่มเกมมาฮะ ดอทมาก่อนเลยแล้วก็ลาละพวกนาย โอเคได้ตรงกลางแน่นอนนะผมฝั่งตรงข้ามไม่มีโรเจอร์นะเราคือคนที่เร็วที่สุด ได้ตรงกลางชัวร์ๆได้ด้วยเรียบร้อย สายวิ่งสีเขียวนะผม โอ้อุ้ยคิดรอเหรอนี่ไงเจอฝนหน่อย เจอฝนหน่อย ติดสลบแน่นอนติดไหมติดป่ะ <laughs> โอ้โหเข้าทีละหนึ่งโอ้โหตายละ โอ้โหโอ้ยติดมึน <laughs> คิดรอ ติดมึนนะผมเอาละนี่ไงเราพุ่งชนไปเลย เอ้ยถือว่าได้ผลนะเนี่ยแบบนี้ พี่ฝั่งตรงข้ามน่าจะเห็นเราเป็น ทีมนะผมเป็นเพื่อนร่วมทีมนะใน minimap โอเค ดึงธงละอุ้ยคิดรอตามมาไม่เลิกนะเนี่ย อย่างนั้นนะ เราจะได้ธงเลยนะผมไคโดโอ้โหฝั่งเดียวกันไม่ใช่เหรอ อันดับที่ 1นะผมบอกเลยว่า ผมรับรองเลยว่า 90% ที่มาดูคลิปนี้เนี่ยลืมไปแล้วนะว่ามีไอหมอนี่มาด้วยผมยิ่งคนที่เล่น เริ่มเล่นเกมหลังจากที่ตัวละครนี้เข้าเกมนะครับผมสำหรับตัวละคร RDO Suete นะ รับรองเลยว่าผมรับประกันเลยว่าชื่อเนี่ยผมยังจำไม่ได้เลยเนี่ย เป็นตัวละครพิเศษจากภาค Odyssey ผมตัวเกม Odyssey ที่เพิ่งเปิดมาเมื่อนานมาแล้วนะเป็นปีแล้วมั้ง ก็ skill เนี่ยต้องบอกเลยว่า skill เขานี่คือแบบโวยสุดๆนะผมไม่พลาดเป้าหลอกนะฮะแม่ แล้วก็ skill หมู่ดาวนักรบสวรรค์นะผม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ มาดูความสามารถของเขาดีกว่านะผมถือว่าเป็นตัวละครมามืดนะผมสายหมัดสีน้ำเงินนะที่ทุกคนเนี่ยมองข้ามแน่นอนนะฮะ พูดถึงก็สายหมัดดึงธงแรกไปเลยนะผมโอ้โห ไม่มีสายโล่นะทีตัวเอง เอาล่ะ บอกเลยว่า skill เขาเท่ผมจำได้อยู่ผมเคยเล่นอยู่ช่วงมาใหม่ๆนะหลังจากนั้นก็ลืมมาแล้วฮะ โอ้ยเพื่อนได้ธงกลางนะผม หุย รอเหยื่อรอเหยื่อเอาละนี่ไงนี่ไงหันหลังยิงแบบเท่ๆหมาป่างงนะไอ้จาบ้า มันใครมาสะกิดหลังนะใครมาเกาหลังหรือเปล่านะผมไม่ใช่นะ skill ของอูอาเบนเต้โอตาปโต้จำชื่อไม่ได้แล้วแป๊บเดียวก็ลืมไปแล้วโอ้เรียบร้อยเลย โดยเจ้าหมา มาขย้ำนะผม เอาล่ะสถานการณ์ยังพอเอาอยู่นะแต้ม700ข <laughs> อโทษเพื่อนด้วย เอาละนี่ไง skill 2อุ้ยโดนอุ้ยล้มมาแล้วนะผมไปไง โอ้โห มันเป็น skill AOE นะ แชงโดนไปด้วยนะผมไม่ต้องล็อกเป้านะไม่จำเป็นนะ โอเค ได้เนื้อมาแบบนี้ติดบุ้ยต่างหากขอตีธรรมดาหน่อยเฮ้ยโอ้โหอันตรายนี่ไงแชงใกล้ตายแชงใกล้ตายโดนยิงไป โอเคไม่มีการสถานะแน่นอนเลยตัวนี้ <laughs> แข็งเป็นหินเลยผมโอเอมุนโตโคมุนโด เอาละ สวยนิกาดึงธง เรา skill หนึ่งปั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 งแป้ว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 โอ้โห ได้ยินเสียง เกาะหมาดังป้อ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 งแล้วมันสิ้นหวังซะเหลือเกินนะผมแม่ เอาละ นี่ไง skill สองโดนไอหมาโดนล้มไปดิไปละหนีหนีสู้ไม่ได้ skill หนึ่ง รับเรื่องเลยฮะ <laughs> สำหรับโกเคมุนโต อาร์ดีโอซูเกเต้โอเค จะจดจำนายไว้นะฮะแล้วก็น่าจะก่อนจะหยิบมาเล่นอีกก็น่าจะ ไม่น่ามีแล้วนะครับผมน่าจะเป็นคลิปนี้น่าเป็นครั้งสุดท้ายที่หยิบตัวนี้มาลองเล่นนะ โอ้โหหมดเวลาละแป๊บเดียว เปิดปิดฉากแบบเท่ๆเลย นี่แล้วก็ skill หนึ่ง โอเค จะจดจำนายตลอดไปนะฮะ ลาก่อนผมโอเอมุนโตโคมุนเต้ เฮ้ย